ใครบอกสอบอีกรอบอะไรที่เราตกกันนะที่เราตกกันเยอะๆป่ะ
เออ
ที่เราตกกันเยอะๆเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยหลังกลางภาคไปยังไงจะได้ไม่ต้องเครียด กูรู้เพราะกูจำได้ดีเพราะเขาด่ากูด้วย เขาบอกว่าจิตรงกัดอ่ะ
ด่าซะแรง <chuckles>
กูเลยไม่ยอม
อยู่นอกรั้ว
เฮ้ยมันไม่ตาย
<laughs> มึงยิงกับคนจีนเนี่ย <laughs> มึงยิงกับคนจีนก็ไม่บอกกู ก็คือเอาง่ายคือมัน มันลูกตุ๊ด คนละคันไงวะ อ่ะ มาไปด้วยกูขี้เกียจขับรถ
อะไรไม่
อ้าวมันเนี่ยที่หนึ่งนี่ <chuckles> สัญลักษณ์วงเวียน อ้าว เอาไปคันนี้เอา
ลูกสองด้วย ด้วย บ้ากูยิงลูฟี่ ใช่ปะล่ะ
<chuckles> โอ้ยมันหมุนด้วย
ไม่ใช่ โอ้ยมันเอาพวกมึงด้วยเอ้ยเอ้ยอันนั้นมันล็อกนะน่ะ เอ้ยเหมือนมันล็อกเลย
ดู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 ต่อย เฮ้ย
ใช่ป่ะ ล็อกดิ
โอ้
โอ้ดิมันหันไว <laughs> ไอ้บ้าจีบายเลย
อะไรกูเก็บเก็บ กูเก็บเป่าสามมากูเอายามากล้องหนึ่งเต็มละ ใครเคลี้ยงอะไรใส่กู ก่อนออกมากูเห็นอะไรลอยผ่านหัวกูไม่รู้
อ๋อดี <chuckles>
อ่ะเพราะมึงไง มึงมันเลื้อน
เนี่ยมึงปัดให้โดนเนี่ย <chuckles>
ดูดิ เปลืองระเบิดขวานอีกแล้ว กูยังไม่อยู่ระเบิดเล่นเลย ซ้ายมือนั่นแหละ โดน แล้วปิดประตูแค่ทางที่มันเข้ามาได้พอ
อืม น่าจะเคลียร์กลางวงปะ
ไม่กลางอยู่ริมริม
โดนบิดเลยดิ
ผมไม่อยากรีบไปกลางเพราะว่า เดี๋ยวโดนบีบใช่ปะ
อืม เหตุผลเดียวกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กูไม่อยากรีบไปกลางเพราะมันจะเป็นแบบตาที่แล้วอะเรามุ่งแต่กลางวงจนเราโดนล้อม
อ๋อ
อยากคนนั้น
วันที่เธอจากไป
รักกันตาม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 
ปั๊ม ปั๊ม ปาบัมปาบัม
ตาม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 
<laughs> ไม่ใช่ดิ
ตามทำไม่ใจไง
ไม่ใช่ คนละอัน พี่เอกมองหน้ากู
มึงเคยพี่เอกนะ
เออ
นี่กูมีบอลลูนใช้เล่นไปไหน
ไม่ใช่คนไอ้เหี้ยกูยิงลูก
ตึกฝั่งตึกฝั่งนี้ตึกฝั่งนี้ตึกตึกฝั่งนี้มีมีมอน
ข้างหลังมันมีตัวเหรอ
มอนนี่อะไรกูเล่นเกมอะไรเนี่ย ตรงที่ mark ก็ตึกตึกที่
มอน
mark อะ กูเล่นเกมอะไรวะอ๋อเล่น Minecraft เออกูเล่น Minecraft เยอะเกินไปหน่อยมอนนี่เฮียเรียกเป็นมอนเลย
มันเล่นไหมครับใคร
ฮะเล่นกับมึงไอ้นี่ไงที่อัดคลิปเล่นกับมึงไง
ยังไง เล็กซี่ใกล้มือกูดิ นี่ อ่ะ นี่ไงกูให้มึงครับ
อ๋อ เมื่อกี้ใครขับ
เออ ไม่มี
กูแค่จะกด W แต่ของกู W มันเป็นปุ่มที่นั่งคนขับด้วย ตั้งไว้
ไอ้บ้าไปไหน
ฮะนี่เนี่ยแล้วเนี่ย
บ้าขับรถไม่ดูแม่ไปแก
ลองดู เอ้าใครขับต่อ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ย ไอ้เจนตัดสินใจ วินาทีสุดท้ายวะ
ทั้งคู่เลยไม่มีใครดูเป็นสักคน
โลกูเห็นแล้วเมื่อกี้ แต่กูรู้ว่าเจสมันจะมาขับ
กูอยู่นี่
มานิ่ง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 
เอาละ สวัสดี มึงลองฟังเสียงโทนี่สตาร์กได้เลย
บนภูเขามีอีกเหรอ
ข้างหน้า อ่ะชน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  เฮ้ยอย่ายิง
เฮ้ยเฮ้ย เอาเนี่ย
เฮีย จอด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  เล่นในภูเขาก่อน
เฮ้ยใครมาชนน่ะเอาใครเนี่ย
ไหนว่าบ้านคนบ้านมึง
คน
บ้านเดียวกัน
บ้าน จะเมาหรือมา
กูไม่รู้ว่ามีเปล่าแต่คิดว่ามีว้ายโว้ ฮะ
แล้วมีปะ มีปะ
มีเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ไล่บัสบัสว้าวโหลานสองนัดล่วงเลยมันมา แต่ว่ากูมีปืนเนี้ยสู้ได้ปะ อะไรปะ
ฮะเอาอะไรไงเออยิงยิงไปอีกบ้านดิว้ายอีกบ้านไม่ใช่บ้านนี้ มึงกวนตีนกูเหรอ เฮ้ยพี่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 โอ้
เฮ้ย
ไอ้เจ๊จุ๊บ
เฮ้ยมึงกวนตีนกูเหรอ
ไอ้ไอ้เจ๊
มึงกวนตีนกูเหรอ
ไอ้เจ๊มันวนมาแล้ว เจ๊มันวนมาแล้วไอ้เจ๊มันวนมาแล้ว
ไอ้บ้า
เอาขวามือ
ขวามือ บ้ากูโดนไม่เดียวล่วงเลยนะเว้ย
มึงไม่โดนใครเป็นคนขับมึงดูด้วย
ใช่ปะล่ะ กู คนขับเก่งๆต้องขวามือ
ขวามือขวามือ
ไม่ต้องเลี้ยวนะนะ
ว้ายไอ้ไอ้ไอ้
มึงมาขับกูยิงคนสี่ตัวไอ้เหี้ย
มันดิฟเองมันดิฟเองมันดิฟเอง
สี่คนไอ้เหี้ยแบบยืนมาเป็นกำแพงอะ
อะไรนะ
ได้ยินไปยันตาข้ามแน่
จะให้คนท่าข้ามฟังด้วย
เออ
มันมันต้องเลือกเล่นอ่ะเราจะเล่นกับใครอ่ะระหว่างในบ้านกับรถส้มอ่ะ ซึ่งกูเลือกแล้ว
กูเล่น ไอ้บัสตีตำรวจตีรถตำรวจ
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
ตีรถตำรวจบัสเอ้า
ว้าย
ไปไหนอีก เฮ้ยนี่มึงจะไปไหน
โอ้
บอกกูดิ
กูไม่ขออะไรกูขอแค่ของหน้าตู้แค่นั้นแหละกูไม่เอาอะไรเลยอะ
ได้ปะ
แต่เอาจริงนะตั้งแต่กูเปิดมากูยังไม่เคยได้กล่องทอง
คาร์บาบาออโตเมติก
มึงเอาทองให้กูอีกอันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะ ได้สีชมพูไหมบัส
ไอ้เหี้ย ได้จริง กูยังร่อนอยู่เลย
แต่มึงรอนอยู่ข้างล่างกูดิ
มึงบอกกูไวกว่าใช่ปะไอ้พวกข้างล่างกูถึงแล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห อะไรเนี่ย
แรกแรกแรก แรกคือหกสิบเฟรม
กูเหลือสามสิบอะไอ้เหี้ยเอา กูเล่นดิ
ใครลงก็ลงไม่ใช่กูอะกูบิดมานี่
กูไม่บิดกูพร้อมใส่ทุกคนมาดิวะเอาปืนกูไม่เอาแล้วเอาบ้านกู ไม่มีบ้านอยู่แล้ว
มึงเอาเลยมึงอยากได้มึง
เอาบ้านนี้ก็มีเจ้าของต่อยแม่งมาดิ แล้วมันมีคนไปถึงแล้ว
อ่ะกูติดบัตร
ช่างแม่งดิวะกูลงบ้านกลางแม่งเลยเฮียมาดิ
เหมือนกูเลยกูลงบ้านกลางแม่มเลย
เอาไปเก่งจริงกูตายแล้ว
เออมันเก่งจริงวะ กู กูน็อกข้างๆใครไม่รู้บัส
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงคือมันมันไม่ซ้ำมึงมันไม่ซ้ำมึง
บ้านมันมีกูถือ อาร์ พี จี ไปบ้านมึง
แต่มันไม่ได้มีแต่มันมันไม่ได้มีตัวเดียว
เล่นไม่เล่นมัน หยุด
เจอมนุษย์เจอ
เจอมนุษย์ใต้เลย
กูไม่เจอตัวนี้กูเจอตัวที่วิ่งอยู่นู่น
แต่ซอสเจอตัวที่ยิงมึง
แม่งใส่
วิ่ง
ไหนกูมองไม่เห็น
นี่คือกูวิ่งมาหาระเบิดนะเนี่ย
นี่ขนาดมึงจูบระเบิดยังไม่เป็นไรอะ
ถ้ามันเรียกเพื่อนมันมา
ใครใครใครเรียกเพื่อนนะ กูลงบ้านกลางเหมือนเดิมอะ
คนไม่ได้เยอะเว้ย
กูชอบ
คนที่เยอะหมายถึงความว่าคนที่แบกรับความรู้สึกเอาไว้ก็เหมือนกับใจคนนะครับ เพราะพิษของคำคน
เฮ้ยเฮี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 ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเฮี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 ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงบอกมันจะพึ่งมึงมึงมึงห้ามมันมึงไม่ห้ามปืนมันวะ ดีไม่ดีกูขับไอ้บัสไอ้บัสได้คิวเป็นร้อย มีนะเว้ยเอาปะ
ไม่รู้ตรงไหนบ้างอะ
ถ้ามึงบอกถ้ามึงบอกจอดกูจอด
เฮียอะไรอะลงกันหมดเลย
เฮ้ยอย่าวิ่งตัดหน้ากู
พวกมึงรู้ใจกันนี่เนี่ย
ไอ้เจ๊วิ่งตัดหน้ากู ทำไม
กูคือคนเดียวที่ไม่ลงและเกือบตาย
กูบอกว่าถ้ามึงบอกจอดคือจอดมึงยังไม่พูดเลย
ก็
แต่มันมันเปิดแล้วก่อนไง
อ๋อ
เราป้องกันตัว
ในบ้านในบ้าน
เฮ้ยใครยิงกูวะ
ผู้หญิงอยู่วิ่งตัดกระสุน ชั้นชั้นสอง
ไม่ใช่เอ้ยเป่าสาม
โอเค
เป่าสามเป่าสามลงมา ยังไม่ถึงบทเลยวะเราจอดไวจังเฮ้ยเอารถก่อน เอารถอ่ะ
อ้าว อ้าว เฮ้ย เอ้าเอ้ารถกูไปไหน
แล้วมันมีคนเอาไป
ถึงเวลาปุ๊บกูปามาคนเดียวเลย
ดิสแม่งค้างมันขึ้นว่ามึงเล่น Valorant อยู่สิบเก้าจุดห้าเก้าวินาที
โหกูเล่นไว
สิบเก้านาที
ไม่เยอะจังเลยอ่ะ
จังวะ
อ้าวมันขึ้นว่ามึงเล่น
เมืองแค่นี้เอง
Valo ไปยี่สิบนาทีสิบสี่วิละ
ตอนนี้กูยังเล่นวาโลอยู่
เออเมื่อกี้ยังสิบเก้าจุดห้าเก้าอยู่เลย ไอ้บ้านบ้านมึงสามสี่ตัว
เฮ้ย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 น้องน้องปิดประตูกูปิดประตูให้นี่เฮียเพื่อนกัน
กูโดนหลังนี้กูโดนหลังนี้แล้วกัน
ไอ้บ้านวิ่งมาหากูแล้วมึงจะรอด
ไปกูไปด้วย
ไปด้วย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 
ดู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 
อย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกัน
กูบอกแล้วถ้าพวกมึงวิ่งมาหากูมึงจะรอด
เฮ้ย
ไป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 
เอากู
ไปไป
เออไปฟาร์มในวงเลยดีกว่าวะ
เยอะใช่ไหม แล้วมึง
ไอ้เหี้ย
ทางดีว่าถ้ามึงอยากไปเจอคนมึงก็เส้นเครื่องบินเนี่ย
ว้าว
โอ้
ฮะรอดเปล่า
ไม่ลงเส้นเมื่อกี้
อ๋อ
You could feel it from the moment we kissed. How you found me was lonely, then you filled my heart up wholly. Let me know, let me know, let me know what keeps you smiling by my side. If